Jeffy Family Channel.
นี่ครับเพื่อนๆเจฟฟี่กับป๊าป๊ามาคาเฟ่
น้ำเขียว
ป้าบุญครับนี่
วันนี้
ป้าบุญคาเฟ่
ดูนี่สิเพื่อนๆดูตรงนู้น
นี่เจฟฟี่ชี้ครับนี่ร้านของเล่นครับเพื่อนๆ
ไปตรงนู้น
ไปเข้าไปดูกันว่ามีของเล่นอะไรกันบ้างครับ ครับ ที่ป้าบุญคาเฟ่นี่ของเล่นมากมายเลยครับแล้วก็มีนี่ มีหุ่น ที่ทำจากเหล็กด้วย
ดูนั่น
เจฟฟี่บอกจะไปดู ไอรอนบัตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ หนูเคยเห็นไดโนเสาร์บัตเตอร์
ป่ะ นี่คือป้าบุญคาเฟ่ที่จังหวัดระยองนะครับ
แถวนี้เลยด้วย
นี่ระหว่างทางเจฟฟี่ได้ไดโนเสาร์ด้วยไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิ นี่ไง นี่ครับไอรอนบัตเตอร์ที่เจฟฟี่ต้องการ มาเร็วมาถ่ายรูปไอรอนบัตเตอร์กันก่อนเร็วหนึ่งลูกเจฟฟี่ไปยืนเลยครับ เดี๋ยวป๊าถ่ายให้เท่ๆเลย โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ครับ นิ่มไหนพาน้องนี่ขึ้นสไลเดอร์เล็กๆนี่มา เจฟฟี่เดินตามพี่นิ่มนี่เล่นมาเอาหัวไดโนเสาร์ มาให้ป๊ามา นี่ไงเจฟฟี่มาขึ้นบันไดตรงนี้นี่บันไดนี้ลูก
เนี่ย มาเล่นกันเถอะนี่
นี่สไลเดอร์วงกลมนี่อันนี้เลยขึ้นมา
ไปค่ะ
เอ้ยปล่อยหัวมาก่อนเลยเหรอ ไหนเจฟฟี่ลองสไลด์มาสิครับ เดี๋ยวป๊ารับข้างล่างเอง ว้ายสบายมากแค่นี้ อ้าวทิ้งไดโนเสาร์ซะแล้วเจฟฟี่ ไหนขึ้นไหนไหนป๊าดูหน่อยสิ ไหน นี่ไงอยู่ที่ป๊านี่ป๊าถือให้ หนูสไลด์ลงมาเดี๋ยวป๊าถือให้เร็ว โอ้โหชอบใหญ่เลย ถือนี่ โอ้โหลงสไลด์อีกแล้วครับ มาหยิบหัวเลยสับมาเจฟฟี่มาดูนี่มาดูกระต่ายเนี่ย มีเครื่องเล่นมีอุโมงค์ด้วย ไปนู่นฮักเหลืองนู่นถ่ายรูปกับฮักเหลืองก็เร็ว นี่ครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นหุ่นเหล็กอีกหนึ่งตัวฮักจอมพลัง เป็นฮักสีเหลือง เท่าที่ดู คาเฟ่นี้ จะมีพื้นที่กว้างมากเลยนะครับและด้านหลังคาเฟ่ของป้าบุญ จะเป็นเหมือน รีสอร์ทด้วยให้นักท่องเที่ยวแวะพักกัน ด้านหน้าก็จะมีสวนเด็กเล่น และเครื่องเล่นมากมาย เครื่องเล่นเท่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ป้าบุญคาเฟ่ใหญ่มาก นี่ครับเพื่อนๆด้านใน ป๊าป๊าว่าเป็นรีสอร์ทนี่เลยใช่มีปลาคาร์ฟ มีสวนมีทางเดินที่สวยมากเลยครับเพื่อนๆ ไปดูกระต่ายกันครับ นี่มีกระต่ายด้วย นี่ครับเพื่อนๆป้าบุญคาเฟ่ มีกระต่ายด้วย เฮ้ยกระต่ายอยู่ในโพรง
นี่ไง วางไว้ตรงนี้ก่อน
เต็มเลย
รู้จักเล่นมันได้ไหม
จับเล่นไม่ได้เนี่ยเขาล้อมรั้วไว้แล้ว
หลบหน่อย หลังล้อมหน้าเจ๊พี่
ปลาคาร์ฟเนี่ย ปลาคาร์ฟกัน เจ้า มันสัตว์นะ อันนี้น้ำตกตกเหมือนน้ำ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ลื่นระวังลื่นนะเจ๊พี่ ระวังลื่นนะลูก
นี่ครับไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊ากับเจฟฟี่พาเพื่อนๆมาดู
ค่อยๆเดิน
นั่นนิ่มเปล่า
สระปลาคาร์ฟครับ
นั่นนิ่มเปล่า
อุ้ยกว้างมากเลยครับเพื่อนๆดู
ไม่ได้ค่ะ
สระปลาคาร์ฟกว้างจริงๆเลยครับเพื่อน
จับได้เปล่าอ่ะ
และในสระปลาคาร์ฟเราก็จะมีที่นั่งด้วยนะครับ
ไปตรงนี้เลย ไปเลยอยู่นี่ โอ๊ย
นี่ครับตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยครับเพื่อนๆ เป็นสระปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟเยอะมาก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นกันไหม เด็กคาเฟ่ป้าบุญที่ทำได้ดีจริงๆเลยครับ นี่ป้าจะเดินผ่านทางเดินครับนี่มีลายแกะสลักบัวด้วยที่ทางเดิน ไปเราเดินดูเจฟฟี่กันดีกว่าปลาคาร์ฟเพียบเลยครับ เนี่ยมันดีตรงที่ว่า เวลาเรามาคาเฟ่แล้วเรามีจุดนั่งพักด้วย นี่เจฟฟี่เจฟฟี่ นู่นครับเพื่อนๆ ครับปลาคาร์ฟเยอะมากเลยครับนี่ เพื่อนดูนี่ครับ ปลาคาร์ฟเต็มเลย นี่ปลาคาร์ฟ เจฟฟี่ ทำอะไรครับ ดูเด็กชนครับ เด็กชนครับเพื่อนๆเอามือจับปลาคาร์ฟ นี่โอ้เยอะมากเลยครับ หัวล้อ นี่ครับเพื่อนๆนะบ่อปลาคาร์ฟ กว้างมากเลย นี่ตรงที่ป๊าป๊ายืนนี่ปลาคาร์ฟจะเยอะสุดเลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เพียบเลยครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะแพนกล้องให้ดู และตรงกลางสระก็จะมี ทางเดินที่เป็นสี่แยก ให้เราเลือกเดินไปทางห้องด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ด้วยครับ นี่ครับเพื่อน ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกตลอดเลยว่าจุดไหนมีอะไรบ้าง ป้ายนี้ก็จะบอกไว้เลยว่าด้านบนจะเป็นคาเฟ่ของ ป้าบุญคาเฟ่นะครับด้านซ้ายมีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำจะเป็นลานจอดรถใหญ่ด้านซ้ายนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ห้องพักก็เรียบง่ายครับ
ไม่
เห็นไหมครับเพื่อนๆมีเด็กโกงและหนึ่งจะจับปลาในสระครับ โอเคครับเพื่อนๆงั้นเราไป จุดต่อไปกันดีกว่าต่อไปป๊าป๊ากับเจฟฟี่จะไปที่อควาเรียมระยองนะครับ
ไม่
ไปดูว่าที่อควาเรียมมีอะไรให้เราดูกันบ้าง ไปครับ
หนูไม่ไปอาคาเรียม ตลก
เด็ก เด็กดื้อ
เรียมเลยฟังน้องเลย
เท่มากเลยครับ มีที่ปีนมีห่วงยางและมีตะข่ายให้เด็กๆปีนเล่นด้วยครับ ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนนิดเดียวใช่ไหม ปีนยังไงปีนขึ้นปีนขึ้นให้ได้ ปีนขึ้นต้องเหยียบต้องเหยียบ ลองเหยียบปีนขึ้นสิ ปีนได้ไหมปีนได้ไหม เก่งมาก ลงตะข่ายนี้ได้ไหมเจฟฟี่ลงตรงตะข่ายนี้ได้ไหม ลองดิหัดลงมา เร็ว adventure หน่อย ลงตรงไหนได้ลงตรงไหนได้ ไหนลงตรงอุโมงค์เหรอ เจฟฟี่หนูถูกขังแล้วอุ้ยเจฟฟี่ถูกขังลงไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆ มาลงมานี่แล้วลงตรงตะข่ายนี่แหละ สิลองดู ลงได้ไหมค่อยๆลงเนี่ยลงตรงตะข่ายเนี่ย มานี่มาตรงตะข่ายนี่มา ออกไม่ได้แล้วครับออกไม่ได้แล้วครับ มาเดี๋ยวป๊าช่วยเดี๋ยวป๊าจับมือให้ ค่อยๆเหยียบออกมา ค่อยๆเหยียบออกมา โอเค แล้วก็ค่อยๆเหยียบตรงตะข่ายทีละขั้นเอาขาเหยียบสิขาเหยียบอย่างเงี้ย ขาเหยียบมาตรงตะข่ายทีละขั้นเร็วๆเอาขาเหยียบตรงตะข่ายทีละขั้นเร็ว ไม่กลัวหรอกเร็วสิ เอาขาลงมาข้างหนึ่ง ขาลงมาให้ดีเหยียบสิเหยียบสิ
ให้ป้าอุ้ม
หนูต้องเหยียบอย่างนี้เนี่ยขาเหยียบอย่างนี้นี่แต่ป้าทำให้ดูนี่เหยียบต้องเอาส้นขึ้นมาสิ เหยียบอย่างนี้นี่ เหยียบได้ไหม เหยียบค่อยๆเหยียบลงมา
ค่อยๆค่อย
ไม่เป็นไม่เป็น
ๆพี่มา
ลงได้แล้วเหรอ
ไป
ลงได้แล้ว
อยากขี่ลองขึ้นสิลองขึ้นสิมาจะถือให้ขึ้นไปขี่แล้ว เขาขี่ด้านไหนเขาไปด้านนู้น นี่เขานั่งตรงนี้นี่เขานั่งตรงนี้นี่ นั่งเอาหัวมุดเอาหัวมุดมา หัวมุด
และพลิกตัว
แล้วพลิกตัวหันหน้าออกมา แบบนี้แหละ หันหน้าออกมา นั่นแหละนั่นแหละไหนโยกสิ โยก ออกด้านหลัง หนูก็เอาตัวเข้ามาด้านหน้านี่ลอดเข้ามา เอาขาลงก่อนสิเอาขาลงพื้นก่อน เอาขาออกมาด้านนอกสิ แบบนั้นแหละแล้วหนูก็ค่อยๆเอียงตัวมา เอียงมาเรื่อยๆขยับตัวมาข้างหน้าเอาขา ก้าวมา เดี๋ยวป๊าช่วยเดี๋ยวป๊าช่วยจับ ค่อยๆค่อยๆลาดลง นี่แหละ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ